สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนกลับเข้าสู่ Channel Plus Ultra นะครับสำหรับในวันนี้เราก็กลับมาอยู่กันกับการ์ตูนเรื่อง My Hero Academia กันอีกครั้งหนึ่งนะครับและสำหรับคลิปของเราในวันนี้ก็จะเป็นสปอยหลุดมังงะ My Hero ในตอนที่ สามร้อยสี่สิบแปด กันแล้วนะครับผมโดยในตอนนี้นะครับก็เป็นตอนเคลียร์ปัญหารักสามเศร้านะครับระหว่างเดกุโทกะแล้วก็อุราระกะนะครับผมเราก็จะรู้ผลแล้วเนาะว่าเดกุเนี่ยคิดยังไงกับโทกะแล้วก็จะตอบโทกะหรือว่าตอบรักโทกะหรือเปล่านะครับผมก็เดี๋ยวมาดูกันเนาะขอเท้าความกลับไปในตอนที่แล้วก่อนนะครับโดยในตอนที่แล้วเนี่ยไอชิการากิโทมุระเนี่ยมันก็ได้ทำการวิวัฒนาการร่างกายนะครับจึงทำให้ฮีโร่ที่อยู่ทางด้านเกาะลอยฟ้าหรือว่าโลงศพลอยฟ้าเนี่ยไม่สามารถต่อกรกับชิการากิได้นะครับผมอาจารย์ไอซาวะเนี่ยก็เลยได้ติดต่อไปหาเดกุนะครับแล้วก็เร่งให้เดกุเนี่ยมายังสถานที่เกาะลอยฟ้าให้เร็วที่สุดนะครับเท่าที่จะทำได้แล้วก็ไม่สามารถวาร์ปพาตัวเดกุมาได้ด้วยนะเพราะว่าโมโนมะเนี่ยต้องคอยจ้องลบอัตลักษณ์ของชิการากิอยู่ตลอดเวลานะครับผมถ้าเกิดว่าพริบตาไปสักทีนึงเนี่ยฮีโร่เนี่ยแพ้แน่นอนนะครับผมก็ต้องแบบเออรอให้เดกุเนี่ยมาเองนะครับผมส่วนทางด้านเดกุเนี่ยเมื่อได้รับสารมาจากอาจารย์ไอซาวะแล้วนะครับว่าให้รีบไปให้เร็วที่สุดเดกุเนี่ยก็ได้ทำการมุ่งหน้าไปที่เกาะลอยฟ้าเนาะแต่ทว่าโทกะเนี่ยก็เข้ามาขัดขวางนะครับแล้วก็ได้มาบอกรักเดกุต่อหน้าต่อตาของอุราระกะโอชโกะเลยนะครับผมจึงทำให้อุราระกะเนี่ยยืนกำหมัดกัดฟันก๊อตก๊อตอยู่ข้างๆนะครับผมแล้วก็ได้เปิดมาในตอนนี้หลังจากที่โทกะได้ทำการสารภาพรักกับเดกุแล้วก็ได้บอกให้เดกุเนี่ยมาเป็นที่รักของโทกะซะดีๆเดกุเนี่ยก็เหวอนะครับแล้วก็ยืนหน้าแดงเคอะเขินนะครับเพราะว่าเขาเนี่ยคิดว่าตัวเขาเนี่ยเป็นโอตาคุเป็นพวกเนิร์ดนะครับไม่คิดว่าจะมีคนเนี่ยมาบอกรักมาบอกชอบโทกะได้มีการบอกกับเดกุต่อว่าตัวเธอเนี่ยตกหลุมรักเดกุเนี่ยตั้งแต่แรกพบนะครับตั้งแต่ในตอนที่เจอกับเดกุครั้งแรกเลยเพราะว่าในตอนที่โทกะเจอกับเดกุครั้งแรกเนี่ยสภาพของเดกุเนี่ยโชกไปด้วยเลือดนะครับเพราะว่าตอนนั้นแบบเพิ่งต่อสู้กับมัดคิวล่ามาใช่ไหมก็สภาพเละเทะอะไรแบบนี้นะครับมีแต่เลือดมีแต่กลิ่นเลือดอะไรแบบนี้โทกะเนี่ยก็เลยตกหลุมรักเดกุนะครับแล้วก็บวกกับเดกุเนี่ยเป็นผู้ชายที่หน้าคล้ายกับรักแรกพบของโทกะนะครับก็คือเพื่อนที่อยู่ในโรงเรียนมัธยมเดียวกันกับโทกะนะครับในตอนที่โทกะเป็นเด็กเนาะซึ่งคนที่หน้าเหมือนเดกุแล้วก็เป็นรักแรกพบของโทกะเนี่ยครับก็เคยโดนโทกะเนี่ยเอามีดจ้วงนะครับแล้วก็กินเลือดมาแล้วเหมือนกันนะครับผมดังนั้นเดกุเนี่ยก็เลยแบบตรงสเปคโทกะทุกอย่างนะครับจึงทำให้โทกะเนี่ยรู้สึกอยากเป็นคนรักเดกุแล้วก็กินเลือดของเดกุอะไรประมาณนี้นะครับผมซึ่งเดกุเนี่ยก็เลยได้บอกกับโทกะนะครับว่าคนรักทั่วๆไปเนี่ยไม่มีใครเขาเอามีดเนี่ยมาไล่จ้วงกันหรอกนะคนรักแบบปกติเนี่ยเขาจะเดินจูงมือกันไปสวนสาธารณะแล้วก็แชร์เรื่องราวดีๆต่อกันแต่ทว่าโทกะเนี่ยครับก็ได้สวนเดกุกลับไปนะครับว่า ความรักของเธอเนี่ยมันคือการได้เป็นคนคนนั้นนะครับแล้วก็การได้อยู่ด้วยกันเพราะว่าเวลาที่โทกะได้กินเลือดของคนที่เธอชอบแล้วก็แปลงร่างเป็นคนคนนั้นเนี่ยครับมันจะทำให้เธอเนี่ยรู้สึกว่าคนคนนั้นเนี่ยอยู่กับเธอตลอดเวลานะครับผมโทกะเนี่ยบอกว่าแค่ได้กินเลือดแล้วก็ได้อยู่กับคนคนนั้นตลอดเวลาเนี่ยแค่นี้ก็พอแล้วนะครับสำหรับเธอและในระหว่างที่โทกะเนี่ยกำลังตามจีบเดกุอยู่นะครับในตอนนั้นเนี่ยมันก็ได้มีโนมุตัวหนึ่งนะครับพุ่งตรงมาทางเดกุนะครับผมโทกะเนี่ยก็เลยได้ถามกับเดกุว่าตกลงตอนนี้ฮีโร่เนี่ยต้องการจะทำอะไรกับ villain กันแน่อุราระกะเนี่ยครับพอได้ยินโทกะพูดคำถามนี้กับเดกุนะครับมันจึงทำให้เธอเนี่ยนึกถึงคำถามนะครับที่โทกะเนี่ยเคยถามกับเธอเนาะซึ่งมันเป็นคำถามเดียวกันนะครับกับที่โทกะถามกับเดกุตอนนี้นะครับผมเดกุเนี่ยครับก็เลยได้ตอบกลับไปว่าตอนนี้ตัวเขาเองเนี่ยก็ยังไม่รู้คำตอบนั้นนะครับว่าฮีโร่เนี่ยต้องการจะทำอะไรกับ villain กันแน่เพราะว่าตัวเขาเองเนี่ยก็คิดแต่ว่าเขาเนี่ยอยากจะแข็งแกร่งให้เหมือนกับออไมเท่านั้นเดกุเนี่ยเข้าใจดีนะครับที่โทกะเนี่ยชื่นชอบเดกุนะครับผมเพราะว่าเดกุเนี่ยเข้าใจว่าการที่เราเนี่ยชื่นชอบใครสักคนหนึ่งเนี่ยเราก็อยากจะเป็นแบบคนคนนั้นเหมือนกับที่เดกุเนี่ยอยากเป็นเหมือนกับออไมนั่นเองนะครับเมื่อโทกะได้ยินแบบนั้นเนี่ยครับโทกะเนี่ยก็เลยได้ถามกับเดกุไปว่าเอาแล้วถ้าเกิดว่าเธอเนี่ยเข้าใจฉันแล้วทำไมเธอถึงต่อต้านฉันล่ะเดกุเนี่ยก็เลยได้ตอบกลับแบบหล่อๆไปว่าก็เป็นเพราะว่าผมเนี่ยไม่คิดที่จะทำร้ายคนที่ผมชอบยังไงล่ะก็เรียกได้ว่าสมกับเป็น life coach ประจำเรื่องจริงๆนะครับผมคำพูดคำจาเนี่ยคมมากนะครับผมเพราะว่าโทกะเนี่ยเวลาเธอชอบใครเนี่ยเธอก็ต้องการที่จะกินเลือดคนคนนั้นต้องการที่จะกลายร่างเป็นคนคนนั้นอะไรแบบนี้ใช่ไหมมันก็เหมือนแบบเป็นการทำร้ายร่างกายกันนะครับผมแต่ว่าความรักสำหรับเดกุเนี่ยคือคนรักไม่ควรทำร้ายกันอะไรประมาณนี้นะครับผมก็เท่ากับความรักไม่ตรงกันนะครับก็ไปกันไม่รอดเนาะก็เหมือนแบบเป็นคำแบบบอกเลิกหรือว่าเทโทกะทิ้งไปซะงั้นนะครับผมสำหรับเดกุในตอนนี้ซึ่งโทกะเนี่ยครับเมื่อได้ยินคำพูดนั้นของเดกุเนี่ยมันก็เลยทำให้เธอเนี่ยรู้สึกเจ็บปวดนะครับแล้วก็คลุ้มคลั่งกับคำตอบของเดกุนะครับที่เดกุเนี่ยได้ทำการเทโทกะต่อหน้าต่อตาของอุราระกะกันเลยทีเดียวนะครับเรียกได้ว่าหล่อจัดๆและจากความรักเนี่ยก็เริ่มแบบกลายเป็นความเกลียดชังนะครับผมเพราะว่าโทกะเนี่ยคิดว่าเดกุเนี่ยก็ไม่ต่างอะไรกับคนที่บอกว่าเธอเนี่ยแปลกประหลาดนะครับเหมือนกับพ่อแม่ของเธอโทกะเนี่ยก็เลยได้พูดขึ้นมาว่าสุดท้ายก็เหมือนกันหมดเลยสินะฮีโร่เนี่ยไม่ได้คิดที่จะช่วยเหลือทุกคนสินะและในตอนนี้โทกะเนี่ยก็ได้สวมหน้ากากดูดเลือดจุดๆนะครับพร้อมกับต่อสู้อีกครั้งหนึ่งนะครับผมและโทกะเนี่ยก็ได้ทำการพุ่งตรงไปใส่เดกุนะครับเพื่อที่จะทำร้ายเดกุแต่ทว่าเดกุเนี่ยก็ป้องกันตัวเองได้นะครับแล้วอุราระกะเนี่ยครับก็ได้เข้ามาจับตัวโทกะนะครับแล้วก็ได้บอกกับโทกะว่าตั้งแต่ที่เจอกันครั้งล่าสุดเนี่ยฉันก็คิดเรื่องของเธอมาตลอดเลยนะโทกะฮิมิโกะแต่ดูเหมือนว่าตอนนี้โทกะจะไม่ได้สนใจอุราระกะแล้วนะครับเพราะว่าคนที่เธอเนี่ยสนใจที่สุดตอนนี้ก็คือเดกุนะครับผมเธอเนี่ยบอกว่าถ้าเกิดทั้งโลกเนี่ยคิดจะขวางเธอนะครับเธอเนี่ยก็จะทำลายโลกใบนี้ทิ้งแทนนะครับผมและเครื่องดูดเลือด จูดของโทกะเนี่ยครับก็ได้ทำงานนะครับผมซึ่งตอนนี้มันก็มีฟังก์ชันใหม่เนี่ยเพิ่มเติมเข้ามาด้วยเนาะและในตอนนี้โทกะก็ได้ฉวยโอกาสใช้มีดนะครับฟันใส่อุราระกะนะครับจนเลือดอุราระกะเนี่ยไหลออกมาเนาะแต่ทว่าในระหว่างที่โทกะเนี่ยกำลังจะโจมตีอุราระกะซ้ำนะครับผมตอนนั้นซือยุเนี่ยก็ได้เข้ามาช่วยอุราระกะไว้ได้ทันนะครับโดยการเข้ามากระโดดถีบขาคู่ใส่โทกะไปแบบเต็มๆและเดกุนะครับก็ได้ทำการใช้แส้ดำเนี่ยจับตัวโทกะเอาไว้นะครับผมและในตอนนี้ก็ได้มีการบอกถึงแผนการของฮีโร่เนาะว่าทำไมถึงนำตัวโทกะมาที่สถานที่แห่งนี้นะครับผมนั่นก็เป็นเพราะว่าโทกะเนี่ยเป็น villain ที่คาดเดาไม่ได้นะครับผมคาดเดาไม่ได้เลยว่าเธอเนี่ยจะทำอะไรเธอจะมีแผนการอะไรแบบเนี้ยนะครับผมก็เลยต้องให้โทกะเนี่ยมาอยู่ในพื้นที่ห่างไกลจากเกาะหลักให้ได้มากที่สุดนะครับผมซึ่งก็ถือว่าเป็นความคิดที่ถูกเนาะเพราะว่าตอนนี้โทกะเนี่ยเธอมีเลือดของทไวอยู่นะครับลองคิดดูเดี๋ยวว่าถ้าเกิดโทกะแปลงร่างเป็นทไวแล้วก็ก๊อปปี้ในเมืองหลวงในเกาะหลักอะไรแบบเนี้ยผมว่าประเทศเนี่ยเละแน่นอนนะครับผมก็การที่ลากตัวโทกะมาที่เกาะที่อยู่ห่างไกลจากประเทศญี่ปุ่นเนี่ยก็ถือว่าเป็นข้อดีนะครับผมคิดถูกแล้วเนาะแผนการของฮีโร่ในครั้งนี้และในตอนนี้นะครับโทกะเนี่ยเธอก็แบบเออเหมือนอารมณ์ตัดพ้อเล็กๆนะครับว่าโอชาโกะจังเนี่ยน่าจะเป็นคนที่เข้าใจฉันดีที่สุดแล้วแท้ๆนะแต่ว่าอุราระกะนะครับก็ได้บอกกับเดกุว่าเดกุไปเถอะไปจัดการกับชิการากิเถอะที่นี่เนี่ยไม่ใช่ที่ที่เธอเนี่ยควรมาเสียเวลาด้วยและอุราระกะเนี่ยก็ได้บอกกับเดกุว่าเรามาพยายามไปด้วยกันนะซึ่งถ้าเกิดว่าใครเนี่ยจำได้คำพูดนี้นะครับที่อุราระกะพูดกับเดกุในปัจจุบันนะครับมันเป็นคำพูดเดียวกันกับในตอนที่อุราระกะเจอกับเดกุครั้งแรกนะครับในตอนหน้าโรงเรียน ยู เอ ตอนแบบกำลังเดินเข้าไปสอบเข้าโรงเรียน ยู เอ นะครับผมซึ่งเมื่อเดกุเนี่ยเห็นอุราระกะตั้งใจแล้วก็จะจัดการโทกะด้วยตัวเองนะครับเดกุเนี่ยก็เลยได้ทำการปลดล็อกอัตลักษณ์แส้ดำนะครับแล้วก็ให้อุราระกะเนี่ยเป็นคนจัดการกับโทกะเองนะครับผมซึ่งโทกะในตอนนี้ก็แบบจากที่แบบเจ็บปวดจากการโดนเดกุทิ้งมานะครับแล้วก็แบบรู้สึกปวดร้าวเหมือนคนอกหักนะครับเธอเนี่ยก็เลยได้พร่ำเพ้อว่าการมีชีวิตอยู่เนี่ยมันยากจริงๆเลยขนาดคนที่ฉันรักมากที่สุดเนี่ยยังทำกับฉันขนาดนี้แต่ก็ดูเหมือนว่าจะไม่มีใครสนใจโทกะเลยนะครับเพราะว่าในตอนนี้เดกุนะครับก็ได้ทำการวิ่งออกไปแล้วนะครับผมกำลังมุ่งหน้าไปที่เกาะลอยฟ้านั่นเองนะครับผมอุราระกะเนี่ยก็เลยได้ตะโกนบอกกับเดกุว่าไปเลยอิซุคุไปถึงนะแล้วก็เป็นอันจบไปนะครับผมสำหรับสปอยหลุดมังงะ My Hero ในตอนที่ สามร้อยสี่สิบแปด นะครับผมก็เรียกได้ว่าเป็นบทสรุปเนาะตอนนี้สำหรับรักสามเศร้าอุราระกะโทกะแล้วก็เดกุนะครับผมเรียกได้ว่าก็ลงเอยตามคาดนะครับผมเดกุเนี่ยก็เทโทกะทิ้งนะครับผมแล้วก็สร้าง moment กับอุราระกะแทนนะครับผมก็ผู้ชนะตัวจริงในศึกครั้งนี้ก็น่าจะตกเป็นของอุราระกะโอชาโกะอย่างแน่นอนนะครับผมแต่ก็เรียกได้ว่าน่าสงสารโทกะเหมือนกันเนาะคือแบบเออทำอะไรเดกุก็ไม่สนใจนะครับผมคือแบบไม่ใช่สเปคไม่พอเนาะแต่ว่าก็ ทำตัวไม่ดีด้วยอ่ะเออจริงๆถ้าเกิดว่าเราฟังจากคำพูดของเดกุดีๆเนี่ยเดกุก็ไม่ได้เกลียดอะไรโทกะนะถ้าเกิดว่าโทกะเป็นคนปกติเนี่ยแล้วมาสารภาพรักเนี่ยดีไม่ดีเนี่ยเดกุอาจจะแบบรับรักโทกะแล้วก็ได้นะครับผมแต่ว่าโทกะเนี่ยดันเป็น villain แล้วก็แบบมีนิสัยแปลกๆมุมมองความรักที่มันไม่ตรงกับเดกุก็เลยทำให้เรือคู่เนี้ยจมแล้วก็ล่มลงไปนั่นเองนะครับผมก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมสำหรับคลิปของเราในวันนี้ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆชอบเนี่ยครับก็ขอฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของผมด้วยนะครับและถ้าเกิดว่ามีข้อมูลตรงไหนนะครับผิดพลาดประการใดหรือว่าผมเนี่ยตกหล่นอะไรไปยังไงก็ต้องขอกราบประทานอภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับสำหรับในวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปต่อไปสำหรับในวันนี้ก็สวัสดีครับ